มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รับไม่ได้ภาพยนตร์สวรรค์บ้านนอกกกอก แห่ถามยังกล้าที่จะฉายอีกเหรอ กลายเป็นประเด็นดราม่าที่หลายคนไม่เห็นด้วยอย่างมากสำหรับกรณีภาพยนตร์เรื่อง สวรรค์บ้านนอกกกอก ที่สร้างโดยแรมโบ้อีสาน ดรเสกสกล อัฏฐาวงศ์ซึ่งมีกำหนดฉาย 11 มกราคม 2567 สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายบนโลกออนไลน์นะคะ ล่าสุดนะคะเพจ Facebook SF ได้โพสต์ภาพโปสเตอร์แจ้งกำหนดเข้าฉายยังภาพยนตร์เรื่องสวรรค์บ้านนอกกกอก โดยออนซอนอีสานระบุว่าสวรรค์บ้านนอกกกอก ภาพยนตร์เพลงแห่งสวรรค์บ้านนอกนำทีมนักแสดงโดยเต๋าเศรษฐพงศ์พร้อมด้วยทีมนักแสดงอีกคับคั่งมากมาย ร่วมสร้างความสนุกเคล้าเสียงเพลงกำหนดเข้าฉาย 11 มกราคม 2567 กรณีดังกล่าวทำให้หลายคนเชื่อมโยงประเด็นคดีปริศนาการหายตัวไปของน้องชมพู่ ก่อนที่จะถูกพบที่บนภูเหล็กไฟ ที่จังหวัดมุกดาหารทำให้คดีนี้เริ่มเป็นที่สนใจทั้งประเทศไทย รวมถึงมีสื่อต่างประเทศแห่มาปักหลัก ช่วยกันไขคดีนี้ในหมู่บ้านกกอก และยังสร้างชื่อเสียงให้กับหนึ่งในผู้ต้องสงสัยอย่างลุงพลอีกด้วย รับไม่ได้ภาพยนตร์สวรรค์บ้านนอกกกอก แห่ถามยังกล้าที่จะฉายอีกเหรอ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ